ที่แน่ๆ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อย่างลับๆนั้น สำนักพระราชวังไม่ได้ประกาศให้ประชาชนทราบ แต่การที่พระบรมวงศานุวงศ์ไม่เสด็จไปโรงพยาบาลจุฬาเพื่อเยี่ยม เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาอีกต่อไป ก็เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องจริง การถวายพระพรของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาสิ้นสุดลงเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 31 มกราคม 2566 ตอนนี้ทุกคนสงสัยและอยากรู้ว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาอยู่ที่ไหนและอย่างไร เราจะให้ข้อมูลบางส่วนที่เพิ่งได้รับจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับราชวงศ์ จากข่าวล่าสุด พระพลานามัยและพระหทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงตัวชั่วคราว ไม่มีปัญหาอันตรายใดๆ ที่ส่งผลกระทบต่อพระพลานามัยของ อย่างไรก็ตาม พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกนาน ซึ่งต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก เจ้าหญิงกำลังถูกติดตามและดูแลที่ตำหนักในกรุงเทพ ขณะนี้ยังไม่ทราบตำแหน่งนี้ แต่เราจะแจ้งให้คุณทราบเร็วๆนี้ เพิ่งทราบว่าทำเลนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เผื่อว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ขณะนั้นทีมแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามารถให้การรักษาฉุกเฉินได้ทันท่วงที สถานที่ประทับที่พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทับอยู่นั้น อาจจะเป็นพระตำหนักแห่งหนึ่ง ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่พระโขนง อาจเป็นเช่นนั้นแม้ว่าเราจะยังไม่แน่ใจนัก เราแน่ใจอยู่เรื่องเดียวคือพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทับในกรุงเทพใกล้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ครั้งหน้าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาต้องทรงพักผ่อนพระพลานามัยให้ห่างไกลจากกิจกรรมที่ไม่จำเป็นทั้งหลาย พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจะไม่ทรงติดต่อกับใคร นอกจากพระราชวงศ์และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ดูแลพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นการส่วนตัว พวกเราและคนที่รักพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาขออธิษฐานให้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภามีพระพลานามัยแข็งแรงอยู่เสมอ และเร็วๆนี้สำนักพระราชวังจะเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับพระอาการปัจจุบันของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา